นิทานเรื่องขอนไม้วิเศษ นานมาแล้ว มีสองสามีภรรยา อาศัยอยู่ที่บ้านกลางสวนผลไม้ สามีนั้นชื่อตาชื่น ส่วนภรรยาชื่อนางชวนชม ทั้งสองสามีภรรยานั้นมีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คน ตาชื่นกับนางชมนั้นเป็นชาวสวน ทั้งสองช่วยกันปลูกผักในสวนของตนเองทำให้ในสวนนั้นมีผักผลไม้หลากหลายชนิด อาทิเช่น มะละกอ ส้ม กล้วย มังคุด เรียกได้ว่ามีทุกอย่างในสวนก็ว่าได้ รวมไปถึง ผัก พริก และข้าวโพด ผักผลไม้ที่ปลูกตามฤดูกาล จึงทำให้สองสามีภรรยานั้นพออยู่พอกิน ไม่ขัดสนข้นแค้น ด้วยความขยันหมั่นเพียร ตาชื่นกับยายชมนั้น จึงมีเงินเก็บออมอยู่บ้าง พอมีเงินกินใช้ และยังมีเงินเก็บอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งสองช่วยกันเลี้ยงดูลูกทั้งสี่คนจนเติบโต และยังได้ส่งเสียให้เรียนหนังสือทุกคน ก่อนที่ลูกๆนั้นจะย้ายไปสร้างครอบครัว ตาชื่นได้สั่งสอนลูกๆในขณะที่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนั้น ตาชื่นสั่งสอนลูกๆไปว่า ลูกๆเอ๋ย ผู้ชายเราหากจะมีเมียก็จงอย่าหาเมียที่สวย จงเอาเมียที่หน้าตาพอไปวัดไปวาได้ แต่ขอให้เป็นคนขยันหมั่นเพียร และที่สำคัญ รักเราและช่วยเราทำมาหากิน แล้วชีวิตของเจ้าก็จะเจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้า ส่วนผู้หญิงเรานั้นจงเลือกผู้ชายที่เลือกอยู่กับเราในวันที่เราไม่มีอะไร แล้วก็พากันสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะลูกๆ จำคำของพ่อเอาไว้นะ ลูกๆของพ่อ เพราะว่าพ่อกับแม่นั้นก็ไม่สามารถเลี้ยงพวกเจ้าไปตลอดชีวิตได้หรอกนะ จงจำคำสอนของพ่อเอาไว้ และหลังจากนั้นไม่นาน ตาชื่นกับยายชมก็ได้จัดการ แบ่งที่ทางที่สวนให้กับลูกๆทั้งหมดสี่คนเท่าๆกัน โดยเหลือไว้ให้ตนเองกับภรรยานั้น แค่พอปลูกกระท่อม เพราะคิดว่าตนกับภรรยานั้น แก่ตัวลงก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำสวน เช่นเมื่อก่อนแล้ว ตาชื่นหวังให้ลูกๆนำที่ดินที่สวนที่แบ่งให้นั้นไปต่อยอด และสร้างชีวิตในวันข้างหน้า และแล้วลูกชายทั้งสามคนก็ได้แต่งงานและแยกออกเรือนไป โดยพี่ชายคนโตนั้นได้แต่งงานกับผู้หญิงที่หน้าตาสวย แต่เป็นคนขยัน ทำให้ครอบครัวของลูกชายคนโตนั้นพออยู่พอกิน เพราะว่าผู้หญิงที่เลือกแต่งงานด้วยนั้น หน้าตาไม่ได้สวยมาก แต่ก็จัดได้ว่าพอไปวัดไปวาได้ พี่ชายคนโตได้ฟังคำสอนของพ่อแล้วก็เอาไปนำไปปฏิบัติ ส่วนน้องชายคนถัดมาจากคนโตนั้น เลือกเมียที่หน้าตาสะสวย วันๆไม่ช่วยสามีทำอะไรเลย มีแต่กินกับนอนและพอได้เงิน ก็เอาไปเดินซื้อของทำเล็บทำผม เท่านั้นยังไม่พอ ยังยุให้สามีนั้นเอาที่ดินที่สวนที่พ่อกับแม่แบ่งให้นั้นเอาไปจำนอง เพื่อเอาเงินมาใช้จ่าย พอเอาไปจำนองจำนำมาที่ดินก็หลุดจำนำ พอไม่มีเงินไถ่ถอน ก็มาทะเลาะกัน เมียก็ช่างยุ ให้สามีนั้นไปขอเงินกับพ่อแม่ ไม่ให้แถมยังไปรบกวน ส่วนพ่อกับแม่นั้นเห็นลูกลำบากก็อดสงสารไม่ได้ จึงได้ให้เงินลูกไป จนเงินเก็บออมที่มีก็เริ่มหมดลง ส่วนลูกชายคนสุดท้อง คนรองนั้นยังไม่มีเมีย แต่หลงแสงสีในเมืองและติดการพนัน ที่ทางที่พ่อแม่แบ่งให้ก็เอาไปขายจนหมด สุดท้ายทำงานเช้าชามเย็นชาม ส่วนทางด้านลูกสาวคนเล็กก็ได้มีสามีที่หน้าตาดี สามีของเธอนั้นชอบโอ้อวดว่ามีรวยบ้าง ชอบใช้ของแพงๆ กินหรูอยู่อย่างแพง กลัวแต่น้อยหน้าเพื่อน ไปไหนก็หน้าใหญ่ใจโต เลี้ยงคนโน้นเลี้ยงคนนี้ไปทั่ว ทั้งๆที่บ้านก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อ รถก็ยังผ่อนเขาอยู่ แถมตัวเองนั้นยังต้องทำงานด้วย ลูกสาวคนเล็กนั้นมีลูกทั้งหมดสามคน และเธอยังโดนสามีที่หล่อนั้นหลอกให้ขายสมบัติของพ่อกับแม่ เมื่อไม่มีสมบัติของพ่อกับแม่แล้ว สามีของเธอจึงได้ทิ้งไป ปล่อยให้เธอนั้นเลี้ยงลูกเพียงคนเดียวลำพัง ด้วยสภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่แสนจะแพง เธอจึงเลี้ยงลูกไม่ไหว ลูกสาวคนเล็กจึงได้หอบลูกๆทั้งสามคนนั้นกลับมาให้พ่อกับแม่ เลี้ยงที่บ้านสวน โดยลูกๆทั้งสามคนของเธอนั้นมีชื่อว่า หนึ่ง สอง และสาม พ่อจ๊ะ แม่จ๊ะ ฉันฝากไอ้สามตัวนี้หน่อยนะจ๊ะ ผัวฉันน่ะมันไปติดผู้หญิงคนใหม่ ฉันไม่รู้จะฝากใครเลี้ยง งานก็ต้องทำ ลำพังชีวิตฉันก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว พ่อกับแม่ดูมันให้หน่อยนะจ๊ะ ตาชื่นกับยายชม มองหน้าหลานก็อดสงสารไม่ได้ ก็ปฏิเสธไม่ลง จึงได้ก้มหน้าก้มตา เลี้ยงหลานตอนแก่ ส่วนลูกสาวคนเล็กนั้นก็กลับไปทำงานในเมือง และไม่กลับมาเยี่ยมพ่อแม่อีกเลย แถมยังไม่กลับมาดูดำดูดี ลูกๆทั้งสามด้วย และในตอนนี้นั้น จากคนที่มีพออยู่พอกิน ตาชื่นกับยายชมกลับกลายเป็นคนที่ยากจนข้นแค้น ลำบากขึ้นมาในทันที เมื่อได้แบ่งที่แบ่งทางให้ลูกๆไปจนหมด มิหนำซ้ำ ลูกสาวคนเล็กยังเอาลูกมาให้เป็นภาระให้กับพ่อกับแม่ ดูแลตอนแก่อีกด้วย ถึงแม้ว่าลูกชายคนโตนั้นจะคอยช่วยเหลืออยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไร เพราะว่าลูกชายคนโตก็มีลูกของตัวเองที่ต้องดูแล อยู่มาวันหนึ่ง ปีนี้เป็นปีที่แล้งมาก ฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ในห้วยหนองคลองบึงน้ำนั้นแห้งขอด ดินแตกระแหง ตาชื่นกับยายชม สองตายายพากันไปวิทน้ำเพื่อหาปลา หวังจะนำปลานำกุ้ง กลับมาทำอาหารให้หลานๆได้กิน เอ แม่ชม ปีนี้มันแล้งจริงๆเนาะ พืชผลทางการเกษตรตายหมด แถมน้ำในคลองในหนองมันก็แห้งขอด เราจะทำยังไงกันดี ในน้ำไม่มีปลา ในนาก็ไม่มีข้าว ตาชื่นบ่นไปเดินไป แบกเสียมไว้บนบ่า มืออีกข้างถือกระแป๋งน้ำ ตาชื่น ตาชื่น จู่ๆ ยายชมก็มองไปเห็นหนองน้ำ ยายชมดีใจ จึงรีบเรียกตาชื่น ผู้เป็นสามีนั้นให้หันมาดู อะไรแม่ชม เรียกซะเสียงหลงเชียว นั่นไงตาชื่น ยายชมชี้นิ้วไปที่หนองน้ำ ที่เหลือเพียงครึ่งหนอง ตาชื่นเดินจ้ำอ้าวไปที่หนอง โดยให้ยายชมนั้นนั่งรออยู่ที่ริมหนอง ตาชื่นวิทน้ำในหนองเพื่อหวังจะเอาปลา กุ้งฝอยกลับไปทำอาหารให้กับหลานๆได้กิน ตาชื่นวิทน้ำในหนองเกือบหมด จู่ๆก็มีขอนไม้โผล่ขึ้นมา ตาชื่นตกใจกับขอนไม้ประหลาดที่โผล่ขึ้นมา แต่ตาชื่นก็ต้องตกใจยิ่งกว่าเมื่อตาชื่นนั้นผลักขอนไม้ออกห่างตัวไปเกือบครึ่งวา จู่ๆก็มีปลา ปลาตัวนี้พูดได้ตาชื่นตกใจมาก ปลาพูดกับตาชื่นไปว่า ปล่อยฉันไปเถอะ ตาชื่นตกใจกับปลาสีสวย ปลาอะไรช่างประหลาดเช่นนี้ ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน สวยเกล็ดสีขาวนวลแม่ชื่นมาดูเร็ว ปลาอะไรแปลกจริงเชียว ปลาใต้ขอนไม้จึงพูดต่อไปว่า ปล่อยฉันไปเถอะ ท่านอย่าวิดน้ำเลย ฉันขอร้อง หากว่าท่านปล่อยฉันไป ฉันจะให้พรวิเศษแก่เจ้าทั้งสอง ตาชื่นกับยายชมเมื่อได้ฟังดังนั้น จึงได้ปล่อยปลาประหลาดนั้น ไว้ใต้ขอนไม้ และหยุดวิดน้ำในหนอง ในใจก็คิดว่า จะเอาอาหารที่ไหนนะ กลับไปให้หลานๆได้กิน ตาชื่นดึงขอนไม้นั้นกลับมาไว้ที่เดิม จู่ๆ ตาชื่นก็ได้พบกับเกล็ดปลาสีทองเหลืองอร่าม ตาชื่นตาลุกวาว คิดในใจว่าปลาตัวนั้นต้องไว้ให้แน่ๆ ตาชื่นกับยายชมได้นำเกล็ดปลาทองคำนั้นมาที่บ้านด้วย และเมื่อมาถึงบ้าน เกล็ดปลาทองคำก็ได้เรืองแสงออกมา ตาชื่นจำคำที่ปลาตัวนั้นบอกได้ว่า จะให้พรทั้งหมดสามข้อ ตาชื่นกับยายชมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไม่อยากจะเชื่อ ตาชื่นจึงหันไปถามยายชมว่า แม่ชม เราจะขอพรอะไรกันดี พี่จะขอพรอะไร พี่ก็ขอไปเถอะจ้ะ พี่ว่ายังไง ฉันก็ว่าตาม ยายชมจึงตอบสามีไปตามอย่างนั้น พี่ขออะไร ฉันก็เห็นด้วยกับพี่ทั้งหมดละจ้ะ ตาชื่น เมื่อได้ฟังดังนั้น จึงได้เริ่มขอพร ตาชื่นขอพรข้อที่หนึ่ง ให้ได้บ้านกับสวน ทันใดนั้นเอง บ้านที่เป็นกระท่อมก็ได้กลายเป็นบ้านหลังใหญ่ และมีพื้นที่สวน กว้างขวางและใหญ่โต ตาชื่นจึงได้ขอพรข้อที่สอง ตาชื่นขอให้ได้วัวได้ควายอย่างละคู่ และก็ขอให้มีเงิน มีทองพอได้ใช้จ่าย ทันใดนั้นเอง วัวควายอย่างละคู่ก็ได้ปรากฏขึ้น ตาชื่นดีใจมากจึงได้ขอพรข้อสุดท้าย ตาชื่นขอพรไปว่า ขอให้ลูกๆของข้าทุกคนนั้นมีความขยันหมั่นเพียร และตั้งใจทำมาหากิน ขอให้เป็นคนดี อย่าได้ไปเบียดเบียนใคร และตาชื่นกับยายชมก็ได้มีบ้านและมีวัวมีควาย วันรุ่งขึ้น ยายชมนั้นได้นำเกล็ดปลาทองไปขาย และได้นำเงินมา ยายชมได้นำเงินบางส่วนไปทำบุญ และบางส่วนนั้นเอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง เก็บไว้ให้หลานๆและตนเองนั้นได้กิน และเก็บเงินบางส่วนเอาไว้ใช้ยามจำเป็น และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกๆทั้งสี่คนของตาชื่นกับยายชมก็ได้กลับตัวกลับใจ กลายเป็นคนดีพากันตั้งใจทำมาหากินและยังได้พากันหวนกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ทำให้ตาชื่นกับยายชมนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นตาชื่นกับยายชมจึงได้พากันคุยกันและตกลงกันว่าจะตั้งศาล และได้นำขอนไม้นั้นมาวางไว้ที่หน้าศาลอีกด้วยทำให้คนในละแวกใกล้เคียงต่างพากันมาไหว้ขอพร และคนจำนวนมากก็ได้มาขอพรและได้ตามที่ขอและที่สำคัญฝนฟ้าก็ได้ตกต้องตามฤดูกาลไม่แห้งแล้งอีกต่อไป หลายปีผ่านไป ลูกๆหลานๆทั้งสามคนก็ได้เติบโตและได้พากันดูแลสวนแทนตาชื่นกับยายชม ส่วนตาชื่นกับยายชมนั้นก็ได้จากไปเหลือไว้เพียงตำนานที่ได้เล่าขานสืบต่อกันมา จบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องราวของขอนไม้วิเศษขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังขอขอบคุณทุกกำลังใจขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ